รับทุกคนเข้าสู่ช่อง starastro toratarot นะคะ เหมือนเดิมเลย Energy นี้เป็นเซตคนโสด เริ่มที่ราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์พฤษภนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะพวกคุณควรจะได้ดูคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ เออ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้ว แต่ว่าไข่ไม่แน่ใจว่าบางคนแบบทันในตอนที่ไข่ไลฟ์เมื่อวานหรือเปล่า กลายเป็นว่าเหมือนคลิปพฤษภกับคลิปราศีอีกราศีหนึ่งอ่ะที่ไข่อัดต่อคือเมถุนอะคือมันไม่มีเสียงอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยต้องกลายเป็นว่าโอเคอัดไม่ได้เลยเหมือนเสียเวลาทำงานไปชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ทำนู่นนี่นั่นในบ้าน กลายเป็นว่าเอาโอเคไม่เป็นไรเราลบใหม่แล้วก็รอมาอัดคลิปให้ใหม่อีกทีหนึ่งตรงนี้ ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดดิ่งกดเป็นกำลังใจให้ไข่ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยหากคุณยังไม่ได้กดติดตาม แล้วก็ยินดีต้อนรับผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านนะคะ นี่คือคลิปคนโสดค่ะ มาดูกันว่าพลังงานดวงความรักคนโสด energy ของชาวพฤษภพลังงานจะเป็นอย่างไรดวงความรักคนโสดชาวพฤษภไพ่อยากจะบอกอะไรคุณพลังงานของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ใครต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือสั่งไวเปอร์เสริมดวง ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z หากคุณอยากมาถามไพ่เรื่องความรัก มาถามไพ่พลังงาน energy ชีวิตเรื่องที่คุณอยากจะรู้ เรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องใดๆที่สามารถเจาะถามไพ่ได้ หรือถามความรู้สึกของใคร ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H I D O Z รวมถึงการจองคิวดูดวงเอ่อจองคิว wallpaper เสริมดวงด้วยนะคะ ให้ดูหน่อยซิว่าพลังงานดวงความรักคนโสดของชาวพฤษภไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ Energy don't let your past hold you back อย่าให้อดีต ไม่ว่าจะเป็นเหมือนประสบการณ์แย่ๆอดีตเก่าๆ หรืออย่าให้อะไรไม่ไม่ดีในอดีตมารั้งคุณไว้ อืม นะคะ คือพยายามเหมือนให้กับว่า หลังจากนี้ให้เราเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากดึงดูดอะไรดีๆเข้ามา ให้เราเป็นตัวเองมากที่สุด และมีและที่สำคัญพยายามมีพลังงานบวกให้มากๆ Show the world real you พยายามเหมือนโชว์ตัวตนความเป็นคุณ ความเป็นตัวคุณ ความเป็นตัวเองของคุณ ความที่เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับ ถ้าสมมติว่าเราอาจจะเหมือนมีประสบการณ์อะไรบางอย่างที่มีในอดีต เราพยายามเหมือนให้กับว่าโอเค คือในหลังจากนี้เราจะ attract หรือดึงดูดในสิ่งดีๆเข้ามาหลังจากนี้ คือไม่ว่าไม่ว่ารักที่จะเข้ามาจะเป็นใคร จะเป็นใหม่จะเป็นเก่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่พยายามอย่าให้เรื่องราวในอดีต หรือสิ่งในอดีตมารั้งคุณหรือมาชะลอคุณ หรือมาทำให้คุณไม่สามารถหมายกับปลดล็อกตัวเองหรือฟรีเพื่อรับสิ่งดีๆ หรือดึงดูดอะไรดีเข้ามา และอย่างที่บอกพยายามเป็นตัวเองและ show the world คือเหมือนแบบแสดงความเป็นตัวฉัน แสดงความต้องการของฉัน แสดงตัวตนของฉันออกมาให้โลกนี้ได้รับรู้อะไรเงี้ยค่ะ อืมให้ดูหน่อยซิว่า energy พลังงานไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับชาวพฤษภคนโสดนะคะ ดวงความรักคนโสดชาวพฤษภพลังงานอยากจะบอกอะไร ดวงความรักคนโสดชาวพฤษภไพ่อยากจะบอกอะไรดวงความรักคนโสดชาวพฤษภไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณเนาะ Energy reconciliation calling your soulmate wow <laughs> Oh my wow บางคู่ตรงนี้เป็นคนโสดพฤษภบางท่านต้องบอกอย่างนี้นะมันมีคนเรียกหากันแหละเพราะมันมีไพ่ calling calling คือเรียกหาพยายามดึงหาพยายามอธิษฐานเรียกหาคนคนนี้เข้ามาในชีวิตเรียกหาคนคนนี้กลับมาเพราะไพ่มี energy reconciliation เป็นไพ่หลัก reconciliation คือ someone from your past is returning to your life และในวันนี้ไพ่ของคุณถือมี energy don't let your past hold you back คือเหมือนอย่าให้เรื่องราวในอดีตบางอย่างของคุณกับใครบางคนหากเป็นคนที่รอการกลับมาหากันหรือหากเป็นคนที่เรียกกันกลับมาหากันอยู่อะไรอย่างนี้อย่าให้อดีตหลายๆอย่างของคุณกับใครบางคนหรืออย่าให้เหตุการณ์ในในอดีตที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นพลังงาน negative ต่างๆมารั้งคุณกับใครบางคนไว้พยายามหมายความว่าหลังจากนี้คือใครอยากจะให้สำหรับคู่หลายๆคู่โดยเฉพาะพฤษภกับใครบางคนที่จะกลับมาหากันอะหลังจากนี้พยายามเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าวางสิ่งที่ไม่ดีไว้ข้างหลังแล้วพยายามโชว์ตัวตนของกันและกันโชว์ความรู้สึกโชว์เขาเรียกว่าโชว์โชว์ตัวตนในด้านที่อีกคนนึงไม่เห็นรวมถึงพลังงานของใครบางคนที่เป็นอดีตของพวกคุณที่อาจจะกลับมาหากับคุณด้วยนะนะคะไอ้ทีนี้มันเป็นพลังงานของการ compromise เป็นพลังงาน reconciliation คือการคืนดีการปรับความเข้าใจการง้อการง้อคืนดีการขอโอกาสอะไรเงี้ยเออมันมีอยู่ใน energy นี้สำหรับบางท่านที่เป็นพลังงานคนโสดของพฤษภในคลิปนี้ดวงความรักของพฤษภคนโสดพลังงานอยากจะบอกอะไรดวงความรักของคนโสดพฤษภดวงความรักคนโสดชาวพฤษภไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ energy พลังงาน ten temporary situation wow temporary ใครจะบอกว่าไพ่นี้ต้องการจะบอกมันเป็นสถานการณ์ชั่วคราวหนึ่งหากคุณเป็นคนโสดคุณจะโสดชั่วคราวค่ะคุณจะโสดแค่ชั่วคราวหากคุณกับใครบางคนเป็นพวกคู่รักอดีตที่รอการกลับมาคืนดีกันคุณกับใครบางคนมีสถานการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นชั่วคราวเท่านั้นแล้วคุณจะกลับมาหากันสำหรับคนโสดบางท่านตรงนี้พยายามเรียกหาสวดมนต์อธิษฐานภาวนาถึงหากคุณเป็นคนที่โอเคคือฉันเป็นพฤษภคนโสดที่ฉันรอคู่ของฉันที่เป็นคนใหม่ๆเข้ามาพยายามเรียกอธิษฐานพยายามเห็นหน้าเห็นเห็นเห็นภาพของคนเหล่านั้นที่อยู่ในจินตนาการของเราให้ชัดแต่ในบางกรณีตรงนี้ไพ่พลังงานชัดมากๆคือสถานการณ์ของพฤษภคนโสดบางคนตรงนี้เป็นเป็นพลังงานของเจ้าของชุดแบบว่าชุดความรักของคู่รักที่จะต้องกลับมาคืนดีอีกครั้งแล้วมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบโสดชั่วคราวเลิกกันชั่วคราวห่างกันชั่วคราวอืมไหนดูหน่อยซิพลังงานไพ่อยากจะบอกอะไรคนโสดชาวพฤษภนะคะ รู้สึกไพ่นี้อยากจะออกมาเหลือเกิน ว้าว ไพ่ ว้าว ไพ่ที่ไข่สับ เหมือนเขาอยากจะออกมาเหลือเกิน Energy ของคุณมีพลังงาน temporary ถึงสองใบ ไม่ธรรมดามากๆ temporary situation temporary problems สถานการณ์ชั่วคราว ปัญหาชั่วคราว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องแบบชั่วคราว อืม เป็นสิ่งที่มันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดไปอะไรเงี้ยค่ะ เออ มันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดไป เนี่ย things will not always be this way a change is coming มันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดไปหรอก การเปลี่ยนแปลงอะ is coming การเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เนี่ย problem ต่างๆ นานา นู่นนี่นั่น พวกปัญหาต่างๆ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณยังโสด หรือคุณยังแยกแยกจากใคร นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราวเท่านั้น อืม Oh my goodness ใครที่มาดูฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ไข่หน่อยด้วยนะ ขอให้วันนี้อัดคลิปแล้วเสียงได้ยินนะคะทุกคน ใครที่ได้แบบว่าหลังจากที่ไข่อัดคลิปจบแล้ว แล้วได้ยินเสียงหรืออยากมารับพลังงานบวกมากดคอมเมนต์บอกไข่ใต้คลิปหน่อยเนาะ หลังจากที่ไข่จบคลิปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวสิ พลังงานความรักของคนโสดพฤษภนะคะ energy จะเป็นยังไงเดี๋ยวสิ ดวงความรักคนโสดชาวพฤษภไพ่อยากจะบอกอะไร ดวงความรักคนโสดชาวพฤษภไพ่อยากจะบอกอะไร มีอดีต holding back จริงๆ ตรงเนี้ย อืม มี มีพลังงาน holding back มี มี energy มี energy holding back มีอะไรบางอย่างที่เป็นเหมือนเกี่ยวกับอดีต รั้งหรือกอดไว้ หรือมีอดีตเหมือนโฮใครบางคน รั้งใครบางคนเพื่ออย่างเช่น เอ้ย ยังไม่สามารถที่จะข้ามผ่านคนคนนี้ไปได้ ยังไม่สามารถที่จะลืมคนนี้ได้นู่นนั่น หรือมีเรื่องราวในอดีตของใครบางคนที่ทำใส่กัน แล้วยังไม่สามารถที่จะเอามันออกไปได้ release มันออกไปได้ คือมันเป็น energy แบบนี้ มีคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมด้วย อืม มีคู่ มีพลังงานของคู่บางคู่ระหว่างพฤษภคนโสดกับใครบางคนที่มีช่วงเวลาที่ไม่สามารถคุยกันได้ด้วย หรือมี energy บางคนที่แบบเงียบ หรืออีกในหนึ่งคือมีใครบางคนกลัวว่า ถ้าสมมติว่าอย่างเช่น ในกรณีบางคนเป็น energy vice versa ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือเป็นตัวเขา มีใครบางคนตรงนี้ที่มีรู้มีความรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าฉันพูด หรือว่าฉันเหมือนพยายามที่จะอธิบายหรือสื่อสารหรือทำอะไรบางอย่าง ถึงคนคนนี้ คนคนนี้จะเหมือนแบบพยายามที่จะเหมือนแบบว่า ขัดขาหรือว่าตัดฉัน หรือพยายามที่จะเหมือนแบบว่าบล็อกฉันไหม พยายามที่จะเหมือนแบบเหมือนกีดหรือกันฉันฉันออกไปจากชีวิตอีกไหม หรือว่ามันจะเป็น energy แบบเนี้ยที่มีพลังงานแบบนี้ เพราะว่าคือรวมถึงรวมถึงใครบางคนที่มีพลังงานลักษณะของ energy เหมือนคล้ายๆกับว่า ปิดกั้นบางอย่างด้วยในบางกรณีของบางคน อืม ไหนดูหน่อยซิว่าไพ่ใบสุดท้ายอยากจะบอกอะไรพลังงานความรักคนโสดของชาวพฤษภนะคะไพ่อยากจะบอกอะไร เนี่ย energy พลังงานมีเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมเด่นมากๆเมถุนตุลกุมและที่สำคัญคือมี energy ของคนที่แอบส่องกัน แอบส่องแอบสืบ หรืออยากส่องอยากสืบใครบางคน อยากมีความรู้สึกเหมือนแบบว่า อยากรู้ความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม อยากรู้ความเคลื่อนไหวของคนคนนี้ ยังเหมือนใคร่รู้อะไรบางอย่างถึงใครบางคนอยู่ใน energy นี้ สถานการณ์มันมีบางอย่างมืดแปดด้านได้นะ มีค่ะ มันมี energy ของใครบางคนที่รู้สึกเหมือนแบบ โอ้โห คือไพ่แบบนี้บอกเลย มันยังมี energy ที่เกี่ยวกับพลังงานอดีต หรือบางทีอย่างเช่นว่ารักในอดีต หรือใครบางคนในอดีตบางทีทำให้บางคนปิดใจปิดกั้น หรือบางทีมีใครบางคนกลัว กลัวกับการสนทนากับอีกฝ่ายหนึ่งและอีกอีกคนนึงจะเหมือนแบบว่า โอเค ฉันจะเหมือนแบบ cut you off คือพยายามเหมือนแบบเขาเรียกว่า ไม่ฟังเธอ ฉันไม่อยากฟังเธอนู่นนี่นั่นมันมีอยู่ใน energy นี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นตัวคุณรู้สึกหรือใครบางคนรู้สึก แล้วก็อีกนัยหนึ่งคือพลังงาน energy แปดดาบคือชัดมากๆ มันเป็นเหมือนให้กับว่าสถานการณ์ความรักบางอย่างที่หลายสิ่งหลายสิ่งหลายอย่าง มันอาจจะยังดูไพ่ในวันนี้ของคุณชัดมากเลยอะมันเป็นเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่โอเค คุณเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นอนาคตชั่วคราว ในตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้เห็นถึงบทสรุปในหลายอย่างที่โอโอเคมันมันมีอะไรที่เห็นได้แล้ว จับต้องได้แล้ว รู้สึกได้แล้ว ทุกอย่างยังดูเป็น energy เหมือนแบบว่า โสดชั่วคราว ปัญหาชั่วคราว หรือพลังงาน energy มืดแปดด้านในความรักชั่วคราว พลังงานยังไม่ได้เห็นใครเป็นตัวเป็นตนชั่วคราว พลังงาน energy ของใครบางคนที่เป็นคู่รักอดีต ยังมีการรอการกลับมาแล้วยัง temporary separation แยกกันชั่วคราว โสดชั่วคราว มีอยู่ใน energy นี้ชัดมากๆ เพราะไพ่ในวันนี้มีแปดดาบ และที่สำคัญมีในเรื่องของพลังงานความรักพวกคู่อดีตตรงนี้ยังมีอยู่ ยังมีอยู่แน่นอน energy ในพลังงานแบบนี้ไม่ใช่ความรู้สึกของพลังงานรักใหม่ อืม หรือพลังงาน energy แบบนี้ไม่ใช่พลังงานของคนที่เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนมันยังมันยังไม่ใช่จังหวะของการที่จะคว้าหรือมองรักมองเห็นรักใหม่ในตอนนี้อันนี้พูดตรงๆเลย มันยังไม่ใช่พลังงานของจังหวะที่ดีในการแบบ new beginning หรือเริ่มต้นอะไรเงี้ยค่ะ ดูหน่อยซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรไพ่นี้เป็นไพ่ใหม่ที่ไข่มาเปิดประเดิมให้กับทุกคนนะ เป็นไพ่ใหม่มาใช้ในชุดคนโสดตรงนี้ไหนดูหน่อยซิอ่ะเนี่ย energy พลังงานไพ่อยากจะบอกอะไร พลังงานอยากจะบอกอะไรคนโสดชาวพฤษภนะคะ อืม G open your heart possibility of accepting love exists even if my heart is temporarily closed พลังงานของคุณมี energy temporary ขึ้นเยอะมาก temporary คือสิ่งที่ชั่วคราวอะค่ะ คือพยายามเปิดใจ ถ้าสมมติอย่างเช่น คุณมีใครบางคนอยากจะมาพูดอะไรกับคุณ พยายามเปิดใจฟัง หรืออีกนัยหนึ่งคือคุณอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่า ฉันรอให้คนคนนี้เปิดใจเพื่อรับฟังฉัน ทุกราศีมีคนที่เป็นผู้ถูกกระทำและเป็นผู้กระทำเสมอ เพราะฉะนั้นจะอ่านแบบ vice versa นะคะ ทีนี้ไพ่ว้าวเพราะอะไรมันมี energy นี้ มันมี energy นี้ มีใครบางคนอยากให้อีกคนนึงเปิดใจ หรือบางคนเหมือนอาจจะเป็นตัวคุณเอง ที่รอโอกาสเปิดใจ อะไรบางอย่างในเรื่องของความรักได้อีกครั้งหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ เออ มีแน่นอน แล้วก็ในวันนี้ไพ่มี forgive ค่ะ คือการให้อภัย forgive him forgive him ให้อภัยเขา ให้อภัยคนนั้น He's struggling within himself and that's why he can't show up for you คือพยายามให้อภัยโดยเฉพาะพวกคู่อดีตอะพวกคู่อดีตที่จะต้องกลับมาหากัน คู่อดีตที่ต้องแยกกันชั่วคราว ไพ่ตัวนี้ต้องการจะบอกพฤษภกับใครก็ตามแต่ที่เป็นอดีตที่ต้องกลับมาหากันอีก ที่ต้องกลับมาคืนดีกันอีกต้องการจะบอกว่าให้อภัยเขาเหอะ คนเหล่านั้นอ่ะเขากำลังดิ้นรนหรือกำลังติดขัดขัดสนบางอย่างในชีวิต ชีวิตไม่ได้ราบรื่นกับบางเรื่องในชีวิต เพราะฉะนั้นทำไมเขาเหล่านั้นถึงไม่สามารถที่จะแสดงออกความรู้สึกหรือความคิดหรือบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะแสดงออกถึงคุณได้ energy แบบนี้เป็นพลังงานถึงพวกคุณด้วยด้วยนะคะ ที่ใครบางคนต้องให้อภัยคุณ พลังงานทุกอย่างเป็น vice versa ได้หมด ที่สำคัญ energy chaotic chaotic คือความวุ่นวุ่นวายยุ่งเหยิง In a relationship something are lost such as time money and um or oneself คือบางครั้งอ่ะมันมีความยุ่งเหยิงในชีวิตรักอยู่ได้ เพราะไพ่สังเกตดูดิ ไพ่คุณในวันนี้ยังไม่มี energy ไพ่ถ้วย ไพ่ของคุณในวันนี้ยังมีดาบแบบนี้อยู่ มันยังเป็น chaotic ที่เป็นชั่วคราวค่ะ มันคือปัญหาชั่วคราว โสดชั่วคราว แยกกันชั่วคราว เลิกลากันชั่วคราว Space สำคัญมากๆ It's just ไพ่ของคุณมี temporary ชัดมาก Oh my goodness Oh my goodness temporary อีกแล้ว temporary หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบ energy ทุกอย่างเป็น temporary คือชั่วคราวทั้งหมดเลย It's just a temporary split split หมายถึงการที่อย่างเช่นหนึ่งหนึ่งสิ่งถูกหั่นครึ่งและแยกออกมา split คือจับแยก เพราะฉะนั้นมันคือความหมายเดียวกันกับ energy แบบ um, time apart มันคือความหมายเดียวกันกับ separation มันคือความหมายเดียวกันกับ split ค่ะ เพราะฉะนั้นการแยกของคนสองคน temporary เป็นการแยกชั่วคราวอีกแล้ว require space to sort out muddled thoughts คือ energy ตรงนี้บอกเลยว่า คุณกับใครบางคนที่เป็นเจ้าของพลังงานนี้ ระหว่างพฤษภคนโสดกับคนที่เป็นอดีตที่จะกลับมาหากันอีกใน energy นี้ชัดมาก พลังงานคลิปนี้ไม่ใช่ energy รักใหม่นะคะ คือมันคือการแยกชั่วคราว แล้วคุณกับเขาจะกลับมาหากัน ในจังหวะที่มันไม่ใช่ chaos ไม่ใช่จังหวะชีวิตที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายซับซ้อน ไม่ใช่จังหวะชีวิตที่มันแบบว่าทุกอย่างมันดูแบบยังไม่เข้าที่เข้าทาง ทุกอย่างมันยังดูไม่ใช่ดวงที่มันเปิดอะไรเงี้ย เพราะว่า energy ไพ่ในวันนี้พลังงานนี้ชัดมากๆ มันเป็นจังหวะของบางคนที่เป็นคนโสดพฤษภที่ดวงยังไม่เปิดกับใครบางคนค่ะ แล้วไพ่ไข่ชอบไพ่ชุดใหม่นี้มากว่าเป็น energy love sync ไพ่พลังงาน Make sense และ accurate คือเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนคล้ายๆกับมันลิงก์กันอะเออไพ่มันลิงก์กันให้ดูหน่อยซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ พลังงานความรักคนโสดชาวพฤษภไพ่อยากจะบอกอะไรไพ่อยากจะบอกอะไรเนาะ energy ตรงนี้ Focus self ตัวคุณน่ะ จะต้องเหมือนคล้ายๆกับโฟกัสกับตัวเองนะ ถ้าบางคน heal ก็ heal กับตัวเอง และที่สำคัญคือมีใครบางคนต้องโฟกัสกับกับตัวพวกเขาเหล่านั้นด้วยค่ะ อืม self self work อ่ะ เออ เหมือน energy ตรงเนี้ย self work temporary split energy ในวันนี้มีใครบางคนมี kisses คือยังเขาเรียกว่า มีใครบางคนยังรักอีกคนหนึ่งอยู่ มีใครบางคนยังอยากแสดงออกความรักได้อีก มีใครบางคนอยากจะเหมือนโชว์ความรักที่ไร้เงื่อนไขสำหรับบางท่านตรงนี้ energy มีพลังงานเทปคาสเซ็ตเนี่ยเห็นปะมีใครบางคนคิดเรื่องเก่าๆของใครบางคนอยู่ในหัว over and over again คิดคิดอยู่คิดอยู่นั่นแหละ เรื่องในอดีตอยู่ในหัวซ้ำๆอยู่ในความคิดอยู่ในสมอง เพราะไพ่แบบนี้เป็น energy ที่ไม่ใช่ไพ่ใหม่ค่ะ มันไม่ใช่ไพ่พลังงานพวก energy รักใหม่ และที่สำคัญ energy เนี่ย nostalgia nostalgia missing you look at your photo มีคนดูรูปเวลาคิดถึงใครบางคน อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือเป็นตัวเขาเหล่านั้น พลังงานทุกอย่างเป็น vice versa ได้หมด และไพ่ในวันนี้บอกเลยนะ นี่ energy ไม่ใช่รักใหม่ค่ะ คลิปทั้งหมดตรงนี้เป็นพวกพลังงานคนที่เป็น energy รักเก่าที่ยังลิงก์หรือยังจิตสื่อถึงกันอยู่ มันมาตั้งแต่ไพ่ energy เหล่านี้มาตั้งแต่ไพ่แบบ don't let your past hold you back และไพ่ของคุณในวันนี้ temporary ชัดมาก คือเป็นการโสดชั่วคราวและเลิกลาหรือแยกกับใครชั่วคราว วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นี่คือ energy คลิปคนโสดของพฤษภใครที่ต้องการจองคิวดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper เสริมดวงทำที่ไลน์ของไข่ เค เอช แอล แซด วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ฝากช้อปปิ้งกับ Shopee นะคะสินค้าด้วย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ